เครื่องเคียงเราคือหมูยอ มีหมูสับนิดนึง ต้นหอมผักชี หมูยอเตรียม นี่เป็นเครื่องเคียงเรานะ ใส่กับก๋วยจั๊บญวน สูตรเปาะหน่อย เหมือนเดิม บ่มีหยังเพิ่มเติม เพิ่มเติมคือความแซ่บ น้ำซุปของเฮาก็มีรากผักชี3ต้น กระเทียม3หัว สูตรนี้สิใส่น้ำตาลก้อน เป็นน้ำตาลอ้อย2ก้อน ปรุงรสด้วยรสดี ผงชูรส เกลือนิดหน่อย เฮาก็สิต้มจนน้ำเดือด ก็สิใส่โครงไก่ลงไป ถ้าให้น้ำเดือดเฮาจึงสิใส่โครงไก่เด้อพี่น้อง น้ำซุปก็จะเดือดฟดปุ๊บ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  โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้นี่ ต้มน้ำซุปโครงไก่เด้อสูตรนี่ สูตรเปาะหน่อยใช้โครงไก่แทนกระดูกหมูนะจ๊ะ แล้วแต่ผู้สิมักเด้อ นี่สูตรไผสูตรมัน แต่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ฟดปุ๊บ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  อุ้ย เดือดดีคัก ถ้าให้โครงไก่เปื่อยจักหน่อย เฮาจั่งสิต้มเส้น บ่ยากบ่ยากพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ ตามมักเลย มักแนวใดก็ต้มแบบนั้น สูตรก๋วยจั๊บ สูตรบ่ตายตัวเด้อ มักไผมักมันเด้อพี่น้องตัวนี้ ปิดไว้จักคราว น้ำซุปของเฮาฟดกำลังฟดกำลังเดือด อู้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำซุปก๋วยจั๊บโครงไก่ สไตล์ไผสไตล์มันเด้อพี่น้อง แต่สูตรนี้เปาะหน่อยใช้โครงไก่นะจ๊ะ ไม่ได้ใช้กระดูกหมู แต่ก็แซ่บคือเก่าแหละ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้มให้โครงไก่เปื่อยจักหน่อย เฮาจั่งสิมาต้มเส้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆสไตล์เปาะหน่อย มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้กำลังฟด ใส่หมูยอลงไป หมูยอแบบเต็มพี่น้องจัดเต็ม ยอลงไป ทุบไข่ใส่จักหน่อย ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ปิดแก๊สพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บ ก๋วยจั๊บสไตล์เปาะหน่อย มา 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 บ่หลาย ซิมตานี่